คนเรียนจบมาเนี่ยคนก็ ไปทำงานออฟฟิศก่อนนะคะประมาณ3ปีแล้วคนก็รู้สึกว่ามันยังแบบไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ความฝันของเรา ที่เรามีตั้งแต่ตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือที่บ้านเนี่ยก็ เหมือนเคยทำร้านอาหารมาก่อนมี background ร้านอาหารมาก่อนเราก็เลยมองว่าเฮ้ยเรามีตรงเนี้ยมาก่อนแล้วเนี่ยทำไมเราไม่เอามาทำให้แบบ มาทำธุรกิจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนมีความฝันอยากทำธุรกิจที่ใหญ่ที่สามารถเติบโตได้เราก็มองว่าร้านอาหารประเภทไหนเนี่ยสามารถขยายเจริญเติบโตได้ด้วยการที่มาตรฐานรสชาติอาหารความสะอาดทุกอย่างทำได้คุมได้ คือเราก็คิดว่าสุกี้เนี่ยตอบโจทย์ในตรงนี้สามารถทำน้ำจิ้มจากครัวกลางได้สามารถเตรียมวัตถุดิบจากครัวกลางได้และส่งไปแต่ละสาขาได้ค่ะเลยเลือกเป็นร้านอาหารสุกี้ คนอยาก ทำธุรกิจที่สามารถที่ทุกกลุ่ม สามารถจับต้องได้สามารถมาทานได้199 บาทเนี่ยคนคิดว่าลูกค้าทุกกลุ่มเนี่ยสามารถมาทานได้ค่ะเลยเลือกราคานี้ค่ะคนเริ่มต้นธุรกิจนี้ตอนอายุ 25 ซึ่งตอนนั้นเนี่ย คนมีเป้าหมายมีไฟมีความอยากที่จะทำ เฟิร์นเนี่ยเริ่มต้นจากการอยู่ที่ร้านเองคืออยู่เป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่เป็นพนักงานแคชเชียร์อยู่เป็นพนักงานครัวเราลุยทุกอย่างเองทำทุกอย่างเองเพื่อจะให้เข้าใจทุกส่วนของในร้านเฟิร์นเชื่อว่านั่นเป็นจุดที่สำคัญมาก ก่อนที่จะสามารถมาบริหาร ธุรกิจที่จะใหญ่ขนาดนี้ได้อะค่ะคือเราต้องเข้าใจปัญหาเล็กๆทุกส่วนก่อนเราถึงจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดสามารถออกนโยบายได้ตรงกับที่พนักงานเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่ได้แล้วก็โชคดีที่มีทางคุณพ่อเนี่ยเป็นผู้ให้คำแนะนำตลอดนะคะในการทำธุรกิจมาทำให้เราเนี่ยสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยทำถึงจุดวันนี้ได้ค่ะสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเปิดมาทั้งหมดประมาณ3ปีแล้วนะคะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเรามี25สาขา ยอดขายปี 2562 เนี่ยเรา 499 ล้านบาทนะคะ ตั้งแต่ทำมาเนี่ยคนก็ไม่คิดว่าสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยจะ มีลูกค้าเข้ามาทานต่อวันเยอะขนาดนี้มีลูกค้ายอมรอทานสุกี้ตี๋น้อยขนาดนี้อันนี้คือเกินความคาดหมายไว้มากค่ะก็ต้องขอบคุณลูกค้าจริงๆที่เข้ามาทานสุกี้ตี๋น้อยแล้วก็สนับสนุนสุกี้ตี๋น้อยค่ะคือเฟิร์นเนี่ยก็เชื่อว่า เราทำดีที่สุดเพื่อลูกค้าเราคัดสรรคุณภาพอาหารให้กับลูกค้าและการบริการที่ดีให้กับลูกค้าค่ะ ก็ คือเราจะทำอย่างนี้ต่อไปเพื่อเราจะได้สามารถเติบโตไปในอนาคตได้อย่างมั่นคงนะคะ